กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน เป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีหน้าที่หลักในการอำนวยการประสานงานบูรณาการ และขับเคลื่อนการปฏิบัติงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เพื่อให้ประเทศเกิดความมั่นคงและประชาชนมีความสงบสุขกอรมน ไม่ใช่หน่วยทหารแต่เป็นหน่วยบูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกันของทั้งพลเรือนตำรวจและทหาร โดยมีนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาล เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ในระดับพื้นที่มีแม่ทัพภาคเป็นผอรมนภาค มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผอรมนจังหวัด และมีคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร คณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค และคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเป็นกลไกสำคัญที่ให้คำปรึกษาและเสนอแนะการปฏิบัติงานของกอรมนในทุกระดับ กอรมน จึงเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงของรัฐบาลทุกรัฐบาลนับตั้งแต่พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรประกาศใช้ได้มีนายกรัฐมนตรีเป็นผอรมนแล้วจำนวนห้าท่าน
โครงสร้างการจัดและการแบ่งส่วนงานของกรมน ได้ปรับปรุงตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สามร้อยสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้สอดคล้องกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นความมั่นคง ประกอบด้วย ส่วนบริหารมีนายกรัฐมนตรีเป็นผอรมน ผู้บัญชาการทหารบกเป็นรองผอรมน และเสนาธิการทหารบกเป็นเลขาธิการกอรมน ส่วนอำนวยการแบ่งตามการจัดฝ่ายอำนวยการได้สามกลุ่ม ได้แก่ฝ่ายอำนวยการประจำผู้บังคับบัญชาจำนวนห้าสำนัก อาทิเช่น สำนักกฎหมายและสิทธิมนุษยชน สำนักจเร เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประเมินผลและสอบสวนอย่างอิสระ และรับผิดชอบการดำเนินการของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริต มีฝ่ายอำนวยการประสานงานจำนวนหกสำนัก และฝ่ายกิจการพิเศษสามสำนัก ได้แก่ สำนักบูรณาการและขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน ศูนย์ดิจิทัลเพื่อความมั่นคง เพื่อรองรับงานเทคโนโลยีสารสนเทศ และการปฏิบัติการด้านไซเบอร์ ศูนย์การศึกษาและวิทยาการด้านความมั่นคง เพื่อจัดทำหลักนิยมพัฒนาองค์ความรู้เป็นต้น
ส่วนประสานงานประกอบด้วยห้าศูนย์ประสานการปฏิบัติได้แก่ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่งรับผิดชอบกลุ่มงานความมั่นคงแห่งรัฐเช่นความมั่นคงสถาบันหลักของชาติการพัฒนาด้านการเมืองความสามัคคีปรองดองของคนในชาติและความมั่นคงของมนุษย์ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สองรับผิดชอบกลุ่มงานความมั่นคงทางสังคมเช่นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการค้ามนุษย์ผู้หลบหนีเข้าเมืองการจัดระเบียบสังคม และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สาม รับผิดชอบความมั่นคงพิเศษเช่นการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติเป็นต้น ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่ รับผิดชอบงานเสริมสร้างความมั่นคงด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพลังงานด้านอาหารและน้ำและการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ห้า รับผิดชอบงานเสริมสร้างความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ปัจจุบันรับผิดชอบการป้องกันและแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนปฏิบัติงานในระดับพื้นที่ประกอบด้วยกอรมนภาค กอรมนจังหวัดซึ่งจะขับเคลื่อนงานไปพร้อมๆกันทั่วทั้งประเทศ โดยมีกอรมนภาคเป็นหน่วยกำกับดูแลการปฏิบัติให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
สำหรับการปฏิบัติงานของกรมน.ในห้วงที่ผ่านมาเป็นการขับเคลื่อนงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นความมั่นคงที่ได้แบ่งมอบให้กรมน.ขับเคลื่อนสองแผนย่อยคือแผนย่อยด้านการรักษาความสงบภายในประเทศและร่วมกับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลขับเคลื่อนแผนย่อยด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงรวมทั้งการปฏิบัติภายใต้นโยบายของนายกรัฐมนตรีในฐานะผอรมน.ด้วยกอรมน.ได้จัดทำแผนรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเพื่ออำนวยการประสานงาน ยี่สิบสาม แนวทางการพัฒนาที่เกี่ยวข้องร่วมกับหน่วยงานเจ้าภาพแต่ละแนวทางการพัฒนาเพื่อให้การบูรณาการการแก้ไขปัญหาความมั่นคงเกิดเอกภาพและมีประสิทธิภาพโดยมีกลไกการขับเคลื่อนสามระดับคือ หนึ่ง กลไกระดับนโยบาย โดยจัดตั้งคณะกรรมการหรือคณะทำงานตามกฎหมายหรือคำสั่งที่เกี่ยวข้องเช่นตามคำสั่งสภาความมั่นคงแห่งชาติที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้กอรมน.มีอำนาจหน้าที่ในการขับเคลื่อนแผนร่วมกับหน่วยงานเจ้าภาพแต่ละแนวทางการพัฒนา สอง กลไกระดับอำนวยการประกอบด้วย การขับเคลื่อนตามหน้าที่ของสำนักฝ่ายอำนวยการกรมน.และการขับเคลื่อนตามแผนปฏิบัติการโดยแบ่งมอบความรับผิดชอบแต่ละแนวทางการพัฒนาให้ศูนย์ประสานการปฏิบัติและส่วนอำนวยการที่เกี่ยวข้องกับประเด็นความมั่นคงและ สาม กลไกระดับปฏิบัติในพื้นที่โดยกรมน.ภาคและกรมน.จังหวัดขับเคลื่อนแผนระดับที่สามร่วมกับหน่วยงานในระดับพื้นที่ของหน่วยเจ้าภาพ
สำหรับกลยุทธ์ในการดำเนินการกอรมนได้กำหนดพันธกิจสี่ประการในการบริหารจัดการความมั่นคงร่วมกับหน่วยงานเจ้าภาพประกอบด้วย หนึ่ง การติดตามและประเมินแนวโน้มสถานการณ์ที่อาจก่อให้เกิดภัยคุกคามด้านความมั่นคง โดยมีเป้าหมายและการดำเนินการที่สำคัญเช่น มีการจัดทำระบบปฏิบัติการของกรมน กรมนภาค และกรมนจังหวัดให้เชื่อมโยงกับหน่วยงานเจ้าภาพแต่ละแนวทางการพัฒนาทั้งในระดับส่วนกลางและระดับพื้นที่ สอง การบูรณาการแนวทางและแผนงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคง โดยมีเป้าหมายและการดำเนินการที่สำคัญเช่น มีการประสานงานหรือจัดทำแผนร่วมกับหน่วยงานเจ้าภาพ และบูรณาการการจัดทำแผนของกอรมนจังหวัด ร่วมกับแผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัด สาม การอำนวยการประสานงานและเสริมการปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาความมั่นคง โดยมีเป้าหมายและการดำเนินการที่สำคัญเช่น การเสริมสร้างความพร้อมของกอรมนจังหวัด การฝึกและทดสอบแผนปฏิบัติการในระดับจังหวัด และ สี่ การติดตามและประเมินผล โดยมีเป้าหมายและการดำเนินการที่สำคัญ เพื่อให้การดำเนินการของกอรมนมีความสอดคล้อง รองรับยุทธศาสตร์ชาติและแผนระดับที่สองที่เกี่ยวข้อง และมีภารกิจเสริมอีกสองประการได้แก่ การส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคง และการสร้างความตระหนักรู้ให้ทุกภาคส่วนเข้าใจ และสนับสนุนการปฏิบัติของกอรมน มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำความมั่นคง ดำรงความสามัคคี